สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกันอีกแล้วนะคะ รายการอาหารเป็นยาดิฉันและอาจารย์บุญสวย กุลวราพรก็จะนำสาระน่ารู้ในเรื่องของอาหารที่ใช้เป็นยาได้ตามแบบของแพทย์แผนจีนมาให้ท่านได้ชมกันทุกสัปดาห์เลยนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรายังคุยกันไม่จบเลยค่ะในเรื่องของพุทราจีน เพราะว่ามีคุณค่ามากเหลือเกินนะคะ
อืม
วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องนี้ต่อนะคะอาจารย์คะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือวันนี้จะมาแนะนำอยู่ชุดแรกนะคะ
ค่ะ
คือพุทราจีน แล้วก็ถั่วอีสง
ถั่วลิสงนะคะ
ถั่วอีสงค่ะ
ค่ะ
ทีนี้พุทราจีนนี่ก็คือสรรพคุณนี่เราพอรู้บ้างแล้ว แล้วยังป้องกันมะเร็งได้ด้วย
อาจารย์คะเดี๋ยวเราทวนสรรพคุณของพุทราจีนกันนิดนึง
ทวนอีกครั้งหนึ่ง
เมื่ ออาทิตย์ที่แล้วที่เราคุยไปเราก็ได้ทำเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พุทราจีนกับ
ค่ะ
เห็ดหูหนูให้ท่านผู้ชมได้นำไปทดลองทำรับประทานแล้ว
ใช่จ้ะจ้ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้สรรพคุณของพุทราจีน
ค่ะ
ค่ะอาจารย์ทวนให้นิดนึงนะคะ
ค่ะสรรพคุณของพุทราจีนเนี่ยคือมีพูดถึงว่าวิตามินซี100 กรัมสูงกว่า 100 กรัมของแอปเปิลนะคะ
ของแอปเปิลค่ะ
แล้วก็มีวิตามิน E แล้วก็มี amino acid ด้วย
amino acid ค่ะ
ทำให้คนเนี่ยชะลอความแก่ได้ด้วย แล้วก็ป้องกันโรคมะเร็งได้ด้วย
ค่ะ
แล้วก็ล้างไขมันในเส้นเลือดลดคอเลสเตอรอลในร่างกายด้วย
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ทำให้เราได้นอนหลับดีด้วยแต่เพราะอาจารย์นี่ประสบกับตัวเองเลยนะคะ
ได้ทดลองมาแล้วค่ะ
โดยที่ไม่ได้ประสบกับตัวเองโดยที่ไม่ได้คิดเลย
ค่ะ
อยู่ดีๆเอามาทานก็ได้สรรพคุณเราดีใจมากนะคะ วันนี้จะมาแนะนำนี่คือว่าพุทราจีนกับถั่วลิสง
ถั่วลิสงนะคะค่ะ
ค่ะ บางคนเนี่ยจะเป็นโรคตับ ตับอักเสบโรคเรื้อรังนะ ตับอักเสบเนี่ยจะรักษานี่ค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลานะคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมจะต้องมาคู่กับถั่วลิสง ตัวถั่วลิสงเนี่ยสามารถเข้าไปในตับได้ด้วย คือว่าระหว่างตับที่อักเสบนะฮะอักเสบไปนานๆปุ๊บเนี่ยทำให้เลือดลงในร่างกายมันทีผิดสมดุลนะคะ
ค่ะ
คู่กับ
พุทราจีน
พุทราจีนต้มด้วยกันแล้วนะฮะ คือได้ฟื้นฟูตับอักเสบได้ดีมากนะคะ
ถ้าเผื่อเป็นถั่วลิสงอย่างเดียวก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ก็ไม่ได้มาพวกไม่มีพลังเสริมเข้าไป
ค่ะ
เพราะพุทราจีนนั้นเสริมสร้างพลังด้วย เพราะชุดที่แล้วที่เราพูดถึงพุทราจีนกับข้าวสาร
ค่ะ
ทำให้คนฟื้นฟูได้ โดยที่รักษาอะไรก็ไม่แข็งแรง ใช่ไหมคะ
ใช
เพราะอันนี้มีเสริมสร้างเม็ดเลือดแดงในร่างกายด้วยใช่ไหมคะ
่ ค่ะ แล้วก็ปริมาณที่เราใช้
ปริมาณที่ใช้ก็ประมาณสัก20 กรัมนะคะ
20 กรัม
20 กรัมนี่ประมาณ20 กว่าเม็ด
ในส่วนของพุทราจีน
ใช่ค่ะ
แล้วถั่วลิสงล่ะคะ
ถั่วลิสงประมาณ30 กรัม
แล้วก็คือ
ต้มติดกัน
ต้มด้วยกันแล้วก็รับประทานอันนี้เป็นปริมาณที่เรารับประทานต่อมื้อหรือต่
ใช่ค่ะ อืม ต่อมื้อต่อวัน
อวัน
ค่ะ
คือวันหนึ่งอย่าทานเกินนี้ใช่ไหมคะ
อืม ไม่ให้เกินค่ะคือในร่างกายต้องรับได้ด้วยถ้ารับไม่ได้ก็เป็นผลที่ว่าเรารับไม่ได้
อืม ค่ะ ไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์นะคะอืม
แต่ถ้ามากเกินไปมีอันตรายไหมคะอาจารย์
เอามากเกินไปก็ความร้อนมันจะเพิ่มขึ้นมาเพราะตับอักเสบไม่ให้ร้อน
โอ้โฮ ไม่ให้ร้อนอ๋อเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
เรื่องนี้สำคัญนะคะสำหรับผู้ที่
สำคัญ ใช่
ตับอักเสบและต้องการจะนำสูตรนี้ไปใช้
ตับอักเสบเป็นเรื้อรังใช่ สำหรับที่ว่าหาหมอทานยาอยู่นะเป็นสิ่งที่ว่าเสริมสร้างฟื้นฟูได้ดีทีเดียวนะคะ
อืม ค่ะที่อาจารย์เคยบอกไว้ก็คือว่า แต่ละชนิดที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
จะไปเสริมสร้างในแต่ละจุดไม่เหมือนกันใช่ไหมคะเพราะว่าอย่างถั่วนี่คือเข้าไปที่ตับเลย
อืม ไม่เหมือนกันค่ะ ค่ะเข้าไปในตับเลยค่ะ
พอเราทานแล้วจะไปที่ตับก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเราทานพุทราจีนอย่างเดียวคือเสริมสร้างคือทำให้เราได้นอนหลับดีใช่ไหมคะแต่จะต้องรู้ปริมาณด้วย
ค่ะ อืม แต่พอมาสองอย่างกลับได้เป็นอีกแบบหนึ่ง
ก็กลายไปอีกแบบหนึ่งรักษาอีกแบบหนึ่งเราต้องรู้สรรพคุณแต่ละอย่างอันนี้ท่ากลางอันนี้ท่าอุดนะคะ
ค่ะ
บางคนค่ะใจร้อนอยากจะหายไวๆพึ่งเข้าไปไม่ได้ค่ะ
นี่ก็ ค่ะ <chuckles> ใช่อ๋ออย่าให้เกินปริมาณนะคะอันนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะอืม
สำหรับ สำหรับตับอักเสบจะสำคัญมาก
ใช่ค่ะ ใช่
ที่เราบอกเนี่ยก็คือว่าท่านรักษาแพทย์แผนปัจจุบันไปด้วย
อืม
แล้วก็อันนี้ช่วยฟื้นฟู
ฟื้นฟูป้องกัน
ถูกไหมคะค่ะฟื้นฟูแล้วก็
ฟื้นฟูป้องกัน
ถ้าเรายังไม่ได้เป็นอะไรก็ทาน
ใช่ใช่
สักอาทิตย์ละครั้งดีไหมคะหรือว่าจำเป็นไหมคะ
ถ้าสำหรับคนที
ที่ไม่ได้เป็นอะไรเลยแต่ต้องการบำรุงตับ
่ อ๋อได้ค่ะได้เพราะว่า
เป็นทำได้ไหมคะ
ในพุทราจีนคู่กับเวลาพูดถึงตับอักเสบเนี่ยค่ะ
ถั่วลิสงค่ะ
พอต้มออกมาแล้วข้างในจะมีสารตัวหนึ่งนะคะ
อืม
จะสามารถก็คือควบคุมเลือดที่เราบอกแล้วเม็ดเลือดแดงในร่างกายเนี่ยคือหมายถึงว่าสกัดของที่ไม่ดีออกมาได้ด้วย
ค่ะ อ๋อ
ตัวนี้เป็นตัวล้างด้วยสองอย่าง
ช่วยล้างสิ่งที่ไม่ดีในเม็ดเลือดแดง
ใช่ ใช่ ใช่ควบคู่กันไปก็จะเกิดประโยชน์อย่างนี้ด้วย
อืม ค่ะค่ะ
ค่ะอืมค่ะ
นี่ก็เป็นสูตรดึงสำหรับผู้ที่ตับอักเสบ
ใช่จ้ะ
แต่ที่สำคัญมากก็คือว่าอย่าลืมข้อควรระวังด้วยนะคะอันนี้
ค่ะไม่ใช้เกินขนาด
ไม่ใช้เกินขนาดสำคัญมากค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วต่อไปนะคะอาจารย์คะ
ค่ะอืม
เมื่อกี้
อืม
ถั่วลิสงอันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
นี่ถั่วลิสง
นี่ถั่ว
อันนี้ถั่วลิสง
แต่ว่าเราไม่ได้ใช้เม็ดถั่ว
ไม่ได้ใช้เม็ดถั่วแต่ให้ดูนิดนึงว่า นี่เป็นเปลือกของถั่วอีสง
เปลือกถั่วนะคะ
เปลือกถั่วนะคะสมมติว่าที่บ้านทำอะไรเนี่ยอย่าไปคั่วนะคะตามแพทย์แผนจีนสมุนไพรเนี่ยบางอย่างต้องไปคั่วถึงจะเกิดฤทธิ์
อืมค่ะ
บางอย่างไปคั่วแล้วก็ฤทธิ์หมดไปเลยนะคะระหว่างที่บ้านเราจะทำอาหารอะไรเราไม่เอาเปลือกเข้าไปในครกนะคะเราก็คุยๆนิดนึงเปลือกก็ออกมาละเปลือกเราเก็บไว้
ค่ะ อ๋อแต่นี่คือโดยที่อย่าไปคั่วก่อนนะคะเป็นถั่วลิสงสดๆค่ะดิบดิบ
นะคะ อย่าไปคั่วใช่ ดิบ ดิบดิบสดๆนะคะคือมาจากถั่วอีสงปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะอันนี้คือจะมาเสริมสร้าง
แต่เราใช้แต่เปลือกใช่ไหมคะคราวนี้
ใช้แต่เปลือกแต่ว่า พุทราจีนยังเป็นตัวเอกอยู่
อืมค่ะ
เป็นพระเอกที่นำอยู่ ตัวที่เสริมขึ้นมาปุ๊บสามารถเสริมสร้างฟื้นฟูโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้ วันนี้ที่จะมาฟื้นฟูนี่คือบางคนที่เกิดมานะฮะเม็ดเลือดขาวในร่างกายน้อย เป็นโรคเม็ดเลือดขาวในร่างกายน้อยนะคะ
อืม ค่ะ
เน้นอีกครั้งหนึ่งปุ๊บทีนี้พุทราจีนเป็นตัวนำ
อืม
นะคะตัวนำปุ๊บเราจะเอาเปลือกเหมือนกับว่าเที่ยวก่อนที่เราพูดไปเนี่ย ฟักเนี่ยสรรพคุณมากที่สุดอยู่ที่ไหน
อยู่ที่เปลือก
ใช่
ค่ะ
เปลือกนะคะเสร็จแล้วเวลานี้ ถั่วอีสงก็อยู่ที่เปลือกเพราะว่าตัวนี้เข้าไปในร่างกาย
อ๋อ
จะไปทำให้เม็ดเลือดขาวในร่างกายเนี่ย เยอะขึ้นมา
เพิ่มเม็ดเลือดขาวเหรอคะ
แต่ เพิ่มเม็ดเลือดขาว
อ๋อ
สำหรับคนที่ว่า
ที่เปลือกถั่ว
เปลือกถั่วมองข้ามไม่ได้เพราะฉะนั้นในบ้านไม่ว่าใครทำอาหารอะไรนะคะเรารู้จักเปลือกถั่วเนี่ยเป็นยา
อืม มองข้ามไม่ได้ ค่ะ
เราทานออกมาเราเก็บไว้ดีๆนะหรือว่าไม่มีแล้วไปขอคนที่ว่าทำอาหารเกี่ยวกับถั่วโดยเฉพาะขอเปลือกมัน
ขอแต่เปลือกเขาคงไม่ว่าอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ว่าอะไรถ้าเอาถั่วเนี่ยคนจะต้องซื้อกับเขานะคะเสร็จแล้ววันนี้
<chuckles> ค่ะ ก็มาแกะค่ะใช้แต่เปลือกค่ะ
คือนะฮะแห้งปุ๊บนี่มันจะออกง่ายนะคะแต่วันนี้ปริมาณที่เห็นอยู่เพียง5กรัม
อื ม
นะคะ
เปลือกเนี่ยนะคะ
เพียง5กรัมจริงๆไม่พอแต่ละครั้งถ้าใช้เป็นยาเนี่ยแต่ละครั้งจะต้อง10กรัม
ค่ะ ไม่พอ 10 กรัม
10 กรัมนั่นก็เท่ากับว่ามากกว่าที่โชว์อยู่ในอีกเท่าตัว นะคะ
อ๋อค่ะ
ต้องจำนิดนึง
ค่ะ
เปลือกถั่วจะต้องเป็น10กรัมนะคะเปลือกถั่ว10กรัมแล้วก็พุทราจีนเราก็ดูเอาประมาณ10เม็ดถึง13 14เม็ด
ค่ะ
อยู่ที่ตัวเราใหญ่หรือตัวเราตัวเล็กนิดหนึ่งนะคะดูร่างกายเอาค่ะ
ค่ะอาจารย์คะ ก็ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่ง
จ้ะ
แล้วเราค่อยมาดูกันว่าสูตรนี้มีวิธีทำอย่างไรนะคะ
ค่ะค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เราคุยกันอยู่นะคะเรื่องของพุทราจีนกับ
ใช่ค่ะ
เปลือกถั่วลิสงค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ ทำยังไงคะอาจารย์ ได้เปลือกถั่วแล้วก็พุทราจีนมาแล้ว
ก็ ค่ะ ก็ง่ายๆนะคะถ้ามีเวลาก็แช่พุทราจีนเอาไว้เพื่อที่จะต้มง่ายถ้าไม่มีเวลาเราก็สองอย่างต้มด้วยกันเลย
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
คืออันนี้ต้องแช่ก่อนเพื่อให้นิ่มก่อนไหมคะอ๋อให้ต้มง่ายขึ้น
อืม ต้มง่าย ต้มง่าย ถ้าสมมติว่าไม่มีเวลาเราก็ต้มด้วยกันเลย
ต้มพร้อมกันไปเลย
ค่ะต้มพร้อมกันเลยแต่อันนี้จะต้องเป็นของดิบนะ
นี่คือ
ฮะ
เป็นถั่วลิสงเปลือกถั่วลิสงดิบ
ใช่
นะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีการคั่วทั้งสิ้นนะคะ
ค่ะบางคนที่ไม่มีอาจจะไปขอแม่ค้าส้มตำที่มีอยู่นั่งครัวแล้วไม่มีฤทธิ์ยาใช่
ค่ะ ไม่ได้ อ๋อ
ค่ะเสร็จแล้วมาต้มด้วยกันก็ง่ายๆนะคะ
อืม
ก็คือใส่น้ำพอประมาณที่เราพอที่ดื่มได้
ค่ะ
ไฟเดือดแล้วดีไฟปานกลางนะคะ
ค่ะ
ปิดฝานะคะค่อยๆค่อยๆตุ๋นตุ๋นจนคือ เม็ดพุทราจีนเนี่ย ทั้งลูกเนี่ย ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ไม่มีรอย
พองขึ้นมาอา
พองขึ้นมาแล้วก็ไม่มีรอยย่นนะ
อ๋อ
พอเอาพุทราจีนมาชิมดูไม่มีรสชาติแล้ว
จืดไปเลยนะคะคือให้น้ำยาเนี่ยได้ออกมาเยอะๆค่ะ
นะคะจืดไปเลย ใช่ ใช่เสร็จแล้วเราก็เหมือนกับกรอง น้ำฟัก
ดื่มแต่น้ำเหมือนกัน
ใช่กรองออกมาเราก็ดื่มน้ำอย่างโดยที่ไม่ต้องใส่อะไรเลยจะมีรสชาติที่เปรี้ยวแล้วก็อมหวานเล็กน้อย
อืม ค่ะ
นะคะจะมีสีสันที่สวย
ก็เป็นรสชาติของพุทราจีน
ออกชมพู พุทราจีนใช่ค่ะ
แต่อันนี้ไม่ได้มีรสชาติอะไร
ไม่มีรสชาติแต่จะมีสี
ค่ะ อืมค่ะมีกลิ่นถั่วนิด
นะคะเพราะฉะนั้น ค่ะแพทย์แผนจีนนี่คือเขาจะมีการวิจัยที่ค่อนข้างที่ละเอียดทีเดียวนะคะละเอียดมากๆเลย
ๆค่ะ อาจารย์คะแพทย์แผนจีนนี่มีมานานมากไหมคะ
ค่ะ 2,000 กว่าปี
อืม
2,000 กว่าปีค่ะ
2,000 กว่าปีแล้วที่เขาได้มีการบันทึกเอาไว้ด้วยใช่ไหมคะ
สมัยก่อน บันทึกลงมาเรื่อยๆเลย
ค่ะ
จนถึงปัจจุบันจงฮ่องเต้สมัยก่อนเนี่ยเขายังสนใจเลย
อืม ค่ะ เหรอคะ
มันนี้ฮ่องเต้ก็คืออยากจะมาดู
เขาต้องมีแพทย์อยู่ในวังเลยใช่ไหมคะ
แพทย์อยู่ในวังโดยที่ว่าจะมีการปรึกษาแล้วก็อะไรต่างๆแล้วบางทีการที่วิจัยเนี่ยคือบางทีสัตว์ต่างๆเนี่ยไปกินถูกอะไรแล้วก็มีอาการที่ดีขึ้นอะไรคนก็จะเข้าไปวิจัย
ค่ะ เขาก็จะสังเกตใช่ไหมคะว่า
สังเกตใช่
เอ๊ยทำไม
ใช่
ช่วยได้อย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะนอกจากวิจัยแล้วก็ธรรมชาติส่งให้เราเห็นด้วย
ค่ะ
จน2,000 กว่าปีเนี่ยทำให้คือสมุนไพรจีนเนี่ยไปได้ไกลมากทีเดียวเลยปัจจุบันนี่ฝรั่งยังมาสนใจสมุนไพรจีนเลยค่ะ
ใช่ๆแล้วก็ในเรื่องของ
อืม
ชาวตะวันออกเนี่ยค่ะเราจะมีในเรื่องของสมุนไพร
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นพืชผักเป็นอาหารเป็นยาใช่ไหม่คะสูตรนี้ก็เปลือกถั่วลิสงกับพุทราจีนต้มรวมกันนะคะให้เม็ดพุทราเนี่ยพองขึ้นมา
ใช ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะจนกว่าไม่มีรสชาติแล้ว
ค่ะ แล้วเราก็ดื่มน้ำ
กรองขึ้นมาดื่มเป็นนะอันนี้คือ
อันนี้ต้องเย็นหรือร้อนยังไงไหมคะ
ไม่เป็นไรอันนี้คือแต่ละวันเพียงเท่านี้เท่านั้นเอง
ไม่เป็นไร ค่ะถ้าเกินมีอะไรไหมคะ
ไม่เอาอย่าไปเกินเพราะในร่างกายนี่คือรับได้เท่านี้สมดุลได้เท่านี้ก็จะค่อยๆฟื้นฟูขึ้นมา
อืม สำหรับคนที่
เม็ดเลือดขาวน้อย
เม็ดเลือดขาวน้อยเราจะทราบไงคะอาจารย์ต้องไปตรวจไหมคะหรือว่าอ๋อต้องตรวจ
เม็ดเลือดขาว ต้องตรวจไว้ก่อน หรือว่าคนที่หาหมอแล้ว
รู้ค่ะ
รู้ปุ๊บเนี่ยเราก็มาทำกิน
เพื่อช่วยฟื้นฟ
ฟื้นูฟูใช่ค่ะพอฟื้นฟูแล้วใช้ประมาณเวลาสัก20 วัน
นะคะ กี่วันคะ
20 วันขึ้นไปปุ๊บเนี่ยพอเรารู้สึกดีขึ้นเพราะเม็ดเลือดขาวนี้มาเสริมสร้างภูมิต้านทานในร่างกายใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พอเรารู้สึกดีขึ้นเพราะตัวพุทราเนี่ยเสริมสร้างพลังด้วย
อืม
นอนหลับได้ดีด้วยไม่เครียดด้วยมันจะสรรพคุณเยอะมากแล้วแต่อันนี้คู่เข้าไปเสริมสร้างเม็ดเลือดขาว
ค่ะ ค่ะ เม็ดเลือดขาวแล้วก็ยังได้อันนี้อยู่ด้วย
ค่ะ พอ ใช่
ได้เรื่องนอนหลับได้เรื่องผิวพรรณโอ้ค่ะ
ใช่โอ้ได้หลายอย่างเลยทั้งสวยทั้งงามแล้วก็ฟื้นฟูได้ไวนะเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเราทำไปสักระยะหนึ่งสัญญาในร่างกายมันจะบอกว่าเอ๊ะเรารู้สึกดีขึ้นนะ
ทั้งสวยงาม ค่ะ ค่ะ
เราก็อาจจะไปหาหมอเช็ค
ลองไปตรวจดูอีกที
เอ๊ะมันดีจริงๆนะคะคือเราคนที่รู้แล้วใช้แล้วรู้สึกดีเราหวังว่าแนะนำต่อๆไป
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะ
ไปทดลองดูนะคะเพราะว่า
ทดลองดูค่ะ
อันนี้ไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีอันตราย <laughs> เป็นอาหารหมดเลยแต่ว่าขอให้ใช้ได้เข้าใจสรรพคุณมาคู่กัน
ค่ะ แล้วนี่ก็
มันก็เกิดฤทธิ์ยา
วันละครั้ง
วันละครั้ง
ก็คือดื่มน้ำให้หมด
ใช่
ปริมาณน้ำสักเท่าไหร่คะอาจารย์ที่ใส่
ใช่ ปริมาณน้ำก็คือแล้วแต่เราชอบ1ถ้วย2ถ้วยก็ได้ไม่เป็นไร
ค่ะไม่เป็นไร
แต่ว่าระหว่างที่ใช้พวกนี้ยังเน้นอีกข้อหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ไม่ควรทานอาหารรสจัด
อืม
ไม่ควรดื่มน้ำชาที่ข้นๆนะคะเดี๋ยวมันจะล้างของพวกนี้หมดเลย เพราะชานี่มันจะมีสารตัวหนึ่งคือคอยล้างในร่างกายไม่ว่าอะไรก็ถูกล้างออกมาหมดนะคะ
อ๋อ น้ำชาเนี่ยนะคะ
น้ำชาค่ะแล้วก็อาหารรสจัดด้วย
อาหารรสจัดก็จะไปล้างยาเหมือนล้างยาฤทธิ์ของยา
ใช่ค่ะ เหมือนล้างยาฤทธิ์ของยาใช่พวกนี้ยาทั้งนั้นเลยค่ะวันนี้จะมาแนะนำนี่คือ
อืม ค่ะ
พุทราจีน
ค่ะกับ
อันนี้
อันนี้
เป็นอะไรฮะอาจารย์
เป็นยาเห็นในเวลาเขาทานพวก อะไรคะตุ๋นนะคะ
ตุ๋นน้ำแกง
ตุ๋นน้ำแกงใช่ไหมคะ
อันนี้เรียกว่าอะไรอาจารย์
อืม
รู้ไหมคะ
เป็นยาจีนอย่างหนึ่งอะนะคะ
เป็นยาจีนแล้วก็เป็นอาหารด้วยอันนี้คือเกากี้
ค่ะ เก๋ากี้อ๋อ
ถ้าภาษาจีนกลางเนี่ยเรียกว่าเกาจี้
ค่ะ
ถ้าเรียกมันเล็กนี่คือเรียกว่า โกจี้จือนะคะ
อืม
ตัวนี้จะดีมากเลยนะคะนี่ก็มีวิตามินซีสูงแล้วก็ยังป้องกันมะเร็งได้ด้วยถ้าสรรพคุณของอย่างเดียว
ค่ะ อืม อย่างเดียวเนี่ยนะคะ
แล้วก็เสริมสร้างตับ แล้วก็ไต
เสริมสร้างตับไต
ตับไต
ค่ะ
ทีนี้ว่าตามแพทย์แผนจีนนะคะ บางคนที่จะบอกโอ้ย เฉพาะทานเกากี้อย่างเดียวจะทำให้ตาดีขึ้นไม่มีคนเชื่อ
ค่ะ
อาจารย์เชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อนะอันนี้จริง
ใช่จะช่วยได้ไงคะ
ช่วยได้ยังไงเพราะว่าอันนี้คือเข้าไปในตับแล้วก็ตายใช่ไหมฮะ
ตับไตเนี่ยนะคะค่ะ
ตับไตทีนี้สำหรับคนที่เบาหวานเราพูดมาแล้วเบาหวานเกิดทุกรายการ
อืม
อันนี้ก็ยังช่วยได้สำหรับคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยค่ะ
อ๋อค่ะ
ทั้งเกากี้บ่อยๆวันละสัก15 กรัมหรือ10 กรัมเอามาชงน้ำกินล้างให้สะอาด
อย่างเดียวเลยนะคะอันนี้อย่างเดียว
นะคะ อย่างเดียวสามารถลดน้ำตาลในร่างกายได้ด้วยแต่จริงๆแล้วในเกากี้ก็มีน้ำตาลแต่ไม่ได้ไปเสริมเถิงนะคะ
ค่ะ
ทำไมเข้าไปในตับกับไตตับนี่เมื่อกี้พูดแล้ว
ค่ะ
เบาหวานตามแพทย์แผนจีนนี่คือเบาหวานที่เป็นเบาหวานนี่ก็จะเสริมถึงไตก่อนนะคะ
อืม อืม
ก็ควบคุมน้ำตาลได้แต่ทีนี้ว่าเข้าไปในตับปุ๊บเสริมสร้างตับได้แข็งแรงใช่ไหมแพทย์แผนจีนนี่คือเขาจะต้องมีการจุดต่างๆไอ้ว่าภายในของในร่างกายจะมาออกที่ใบหน้านะคะ
ค่ะ อืม
ทีนี้พอเปิดจุดที่ไหนตับเปิดจุดที่ตา
คือเหมือนกับว่าเชื่อมต่อกันใช่ไหมคะ
ใช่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 อาจารย์อธิบายได้ดีมากเลยชื่นต่อกันก็คือที่ตาพอเสริมสร้างตับได้ดีตาก็จะดีขึ้น
อ๋อ ค่ะ จะดีขึ้น
ทำให้ตามัวอะไรต่างๆดีอันนี้คือเพียงอย่างเดียวแต่ตามหลักแล้วจะรักษาทางแพทย์แผนจีนไม่ใช่เกากี้อย่างเดียวจะต้องมีอะไรต่างๆนานาเยอะแยะดินน้ำลมไฟในร่างกายที่เปลี่ยนไปจะต้องเสริมสร้างอีกมากมายอันนี้คือเราอธิบายง่าย
ค่ะ แต่ว่าถึงแม้ว่าอย่างเดียวก็ยังพอที่จะช่วยฟื้นฟูได้บ้างนะคะ
ๆช่วยได้ ใช่ใช่เพราะว่าอะไรตับเราคือเราเครียดมากๆจะเสริมถึงตับเพราะฉะนั้นจะต้องเอานี่ไปเสริมสร้างไว้
ตับเสื่อม ค่ะ
แล้วคู่กับพุทราจีนจะเกิดฤทธิ์เพราะแต่ละอย่างมันจะมีปริมาณ ฤทธิ์มันจะอ่อนบางคนอาการที่มันจะหนักอย่างเดียวไม่พอละอย่างอาจารย์แสงอรุณนี่เขาอย่างเดียวเขาพอเพราะเขาจะเป็นอารมณ์ที่ร่าเริงบางคนอารมณ์ไม่ร่าเริงเลยเสริมถึงตับอะไรต่างๆถ้าไฟมาก่อเข้าไปปุ๊บจะต้องเสริมพุทราไม่ใช่จะต้องเสริมเกากี้ให้พลังมันแรงขึ้นมา
อืม เสริมเก๋ากี้ อ๋อ คือใช้2อย่างไปเลย
ใช่เกิดฤทธิ์
ค่ะ ค่ะ
แพทย์แผนจีนนี่คือเขาสนดุลด้วยแบบนี้ไปตามธรรมชาตินะคะ
อืม ค่ะอันนี้ทำยังไงคะอาจารย์ต้มเหมือนกัน
อันนี้ก็ต้ม เหมือนกันถ้าเอาไปคั่วเลยท่อไม่ได้เป็นเด็กค่ะ
แล้วก็ ค่ะ แล้วก็คือดื่มน้ำ
ดื่มน้ำแต่ระวังมันเท่านี้คือเราดื่มจนรู้สึกว่าเอ้ยเรา
ค่ะ
รู้สึกปรับปรุงดีอารมณ์ดีเราก็หยุด นะคะอ่านสัญญาในร่างกายนะคะ
อ๋อ เพราะว่าอันนี้ถึงจะมากหรือน้อยไม่อันตราย
ไม่อันตรายนะคะแต่มากน้อยก็คือไม่ได้คือปริมาณเท่านี้ค่ะปริมาณ
ไม่มีอันตราย อ๋อไม่ได้ <chuckles> ค่ะต่อวันหนึ่งนะคะ
ต่อวันหนึ่งค่ะใช่ใช่
ต่อวันหนึ่งอย่าให้เกิน
ก็คือเกากี้ประมาณสัก20 กรัมได้
20กรัมค่ะเกากี้
ค่ะ20 กรัมแล้วก็ พุทราจีนก็ประมาณสัก10 เม็ด
10เม็ดนะคะ
10เม็ดแล้วก็เพราะว่าอันนี้เป็นเม็ดเล็ก
แล้วก็ต้มรวมกันแล้วดื่มแต่น้ำ
ค่ะ ดื่มแต่น้ำค่ะ
ค่ะอันนี้ช่วยในเรื่องของตับ
ค่ะ การนอนไม่หลับ
ไต
ตับตายค่ะ
การนอนไม่หลับ
ใช่
ค่ะเดี๋ยวเรายังจะมีอีกสูตรหนึ่งนะคะตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
อีกส่วนหนึ่ง ค่ะ
ท่านผู้ชมคะก็ รายการอาหารเป็นยานะคะยังอยู่กับท่านผู้ชมอยู่แล้วก็เรามีอีกสูตรหนึ่งสำหรับพุทราจีนนะคะอาจารย์
ค่ะ
แนะนำเลยค่ะ
อืมใช่พุทราจีนนี่เราพูดไปเนี่ยค่ะมีเสริมสร้างพลังนะคะ
อืม
บำรุงเม็ดเลือดแดงแล้วก็ เสริมสร้างเม็ดเลือดขาวด้วยใช่ไหมทีนี้สำหรับบางคนที่ร่างกายไม่แข็งแรงแต่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆเลยเพียงแต่เพลียอย่างเดียว
ค่ะ อืม อ่อนเพลีย
อ่อนเพลียใช่ค่ะทีนี้อ่อนเพลียนี่ให้ดูอีกกรณีหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
เราไม่สามารถหยุดยั้งหรือว่าควบคุมอาการที่เราเป็นอยู่ได้
อืม
นะคะอย่างคนที่เหงื่อชอบเหงื่อออกมามาก
ค่ะ
เคลื่อนไหวนิดนึงก็เหงื่อออกอันนี้อยู่ในแพทย์แผนจีนเรียกว่าสุขภาพไม่แข็งแรงนะคะมีความเพลียเหนื่อยนะคะ
อืม
การที่เหงื่อออกเยอะๆก็ไม่ดีต่อร่างกาย
ค่ะ
การที่เหงื่อไม่ออกก็ไม่ดีต่อร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นค่ะ
อืม ถ้าเหงื่อออกมากๆเนี่ยค่ะก็คือว่าจะทำให้อ่อนเพลียได้เหมือนกันเพราะว่าเกลือแร่ออกไปจากร่างกายนะคะค่ะ
อืม อ่อนเพลียนะคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ อาจารย์พูดถูกต้องเลยนะคะ
อืม
เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าโอ้โหเหงื่อออกเหมือนกับเสื้อเปียกไปเลยนะคะอันนี้คือเป็นโรคชนิดนึง
ค่ะ ก็คือไม่ปกติแล้ว
ไม่ปกติละใช่แต่ทีนี้ว่าพุทราจีนเสริมสร้างพลังใช่ไหมคะอะไรต่างๆวิตามินซีก็สูงด้วย
ค่ะ อืม
ก็เสริมสร้างภูมิต้านทานถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมคงยังจำได้อยู่
อืม
แต่ทีนี้ตัวเดียวเนี่ยมันไม่ได้อยู่ยั้งเหงื่อที่อ่อนในร่างกายได้ด้วยจริงไหมคะ
อ๋อ ค่ะ
จะต้องใช้วิธีไหน ปุ๋ยดำ
อ๋อสีดำๆเมื่อกี้กำลังบอกอาจารย์เอาก้อนอะไรมา
ใช่
<chuckles>
ปุ๋ยดำนี่คือ
บ๊วยดำนะคะ
ตอนที่สดๆเป็นผลไม้
ค่ะ
เขาจะไม่ทานกันหรอกเพราะเปรี้ยวมากทีนี้จะมาทำเป็นปุ๋ยแห้ง
อืม
จะต้องปุ๋ยดำเพราะปุ๋ยดำนี่นะตามท้องตลาดเนี่ยคือว่าจะมีปุ๋ยนานาชนิด
ค่ะ
ปุ๋ยที่มันคือเค็มๆทั้งก็ไม่ได้ จะต้องเอาชนิดที่เป็นปุ๋ยดำ
สีดำ
สีดำนะคะ
แล้วเขาเค็มไหมคะอาจารย์
ตัวนี้ อันนี้ก็เค็มค่ะ
<chuckles>
แต่ทีนี้เขาก็มีทำมาหลายรสชาติมีเค็มมีหวาน
อืม
แต่ทางที่ดีจะแนะนำให้ไปซื้อ
ซื้อที่ไหนได้
ร้านสมุนไพรจีน
อ๋อ
พวกนี้อยู่ในร้านสมุนไพรจีนเป็นยาหมดเลย
อย่างเก๋ากี้นี่ก็เหมือนกันใช่ไหมคะเมื่อกี้ลืมบอกว่าไปซื้อที่ไหนได้
ใช่ ใช่ใช่แต่
แต่อันเนี้ยค่ะเดี๋ยวนี้มีขายเยอะมากเลยทั่วๆไปนะคะ
เยอะมาก เพราะเขายังไม่ได้รู้ถึงสรรพคุณ
ค่ะ
นะเอามาทำอาหาร
อา
ปรับปรุงเป็นยาอะไรที่เรารู้ว่าจะรักษาอะไรเนี่ยใช้ได้หมดเลย
ค่ะ
แต่ทีนี้ตัวนี้จะแนะนำให้ไปร้านขายยาจีนนะจะได้ของแท้
ค่ะ
นะเพราะร้านขายยาจีนนี่ค่ะ
ก็คือไปบอกเลยนะคะว่าซื้อบ๊วยดำ
เอา ซื้อปุ๋ยดำประมาณสัก2
ค่ะ
เม็ดก็พอละ
สูตรนี้ใช้2เม็ด
ใช่ทีนี้ทำไมต้องใช้ปุ๋ยดำไทยใช้อย่างอื่นไม่ได้เพราะอย่างอื่นก็มีมะนาวก็เปรี้ยวอะไรก็เปรี้ยวแต่สรรพคุณนี่วิจัยออกมานะคะปุ๋ยดำนี่สามารถหยุดยั้งได้
ใช่ๆ ช่วยหยุดยั้งอะไรคะ
เข้าใจ หยุดยั้งเหงื่อ
อ๋อหยุดยั้งเหงื่อ
ใช่
<chuckles>
คือร่างกายเราเพลียแล้วใช้พุทราจีนเสริมสร้างพลัง
ค่ะ ค่ะ ทำให้เหงื่อไม่ออกมาก
ใช่เสร็จแล้วถ้าหยุดยั้งได้นี่คือตัว
สรรพคุณในบ๊วยดำ
ปุ๋ยดำ
อืม
สองอย่างควบคู่กันไปปุ๊บเราทำเป็นสม่ำเสมอปุ๊บการเหงื่อออกจะไม่เหงื่อออกเหมือนกับปกติที่เราออก
ค่ะ
จะไม่ทำให้ร่างกายเนี่ยอ่อนเพลีย
อืม
นะคะประมาณสัก2 เม็ด
2เม็ด
2 เม็ดก็พอละ
อันนี้คือต่อวัน
ต่อวัน
ค่ะ
เสร็จปุ๊บก็มาต้มติดกัน
ต้มน้ำ
ต้มจนคือปุ๋ยดำนี่เปื่อยแล้วแล้วพุทราจีนก็เปื่อยแล้ว
อืม ค่ะ
แล้วก็ตักออกเดินแต่น้ำเดินทุกวันเดินทุกวันการที่เราเคลื่อนไหวไปไหนเราจะรู้ในร่างกายเปลี่ยนไปเลยการที่ฟื้นฟูปุ๊บเราก็หยุดละ
ดื่มแต่น้ำ อืม
นะคะ
คือพอรู้สึกว่าดีขึ้นแล้วเราก็ไม่ต้องรับประทานต่อแล้ว
ค่ะ มาต้องรับประทานต่อนะคะ
แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ดีขึ้นเมื่อไหร่ก็นำมารับประทานใหม่นะคะ
ใช่ ใช่ โดยที่บางทีในบ้านบางคนเขาซื้อปุ๋ยดำมาเก็บไว้แต่เรารู้ถึงสรรพคุณเป็นยาเราก็สามารถมาผสมกันใช้ได้อย่างอาจารย์แสงอรุณวันนั้นก็มีซื้อพุทราจีนไว้ในบ้านไม่รู้จะทานอะไรแล้วก็พูดอะไรเขาก็อาจารย์ไม่ได้ไปจำนะ
อืม พอไม่สบายก็ได้ใช้ประโยชน์
ไม่สบายเพราะว่าอยากจะทานพอทานเข้าไปพวกเกิดฤทธิ์
ค่ะ
เขามีความสุขเราก็ดีใจเกิดการที่เราแนะนำนี่คือเขามีความมั่นใจมากขึ้น
ค่ะ ใช่
นะคะ
ค่ะเพราะว่าเดิมเนี่ยก็ไม่ค่อยเชื่อนะคะว่า
ค่ะ
สรรพคุณของ อาหารหรือผลไม้ต่างๆเหล่านี้จะเป็นยาได้ยังไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าจะบอกไปแล้วจริงๆแล้วอาหารที่เรารับประทาน
ใช่ค่ะ
ก็ช่วยบำรุงร่างกายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าถ้าเรารู้จักเลือกที่จะรับประทานด้วยก็จะช่วยทั้งฟื้นฟูเสริมสร้างนะคะสุขภาพของเราค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะทั้งขับพิษเอยทั้งเสริมสร้างเอย
ค่ะ
ทั้งลดความอ้วนเอยทั้งเสริมความงามเอยแล้วก็สำหรับคนที่ขัดไถ่ที่มันควบคุมไม่ได้มีครบหมดเลยวันนี้นะ
อืม ค่ะ นะคะในเรื่องของพุทราจีนนี้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง อย่างเนี้ยค่ะแต่ละสูตรที่เรานำมาอาจารย์แนะนำว่าอย่ารับประทานเกินจากนี้
ใช่
นะคะ
แต่ละวันในร่างกายที่รับได้นะคะจ้ะ
ค่ะ ก็คือให้อยู่ในที่พอเหมาะ
อืม
ก็คิดว่า ท่านผู้ชมน่าจะได้ประโยชน์อย่างมากๆเลยนะคะ ยังมีเวลาเหลืออีกนิดหน่อยไหมคะเราก็อยากจะให้อาจารย์สรุปในเรื่องของ
อืม
พุทราจีน
ค่ะ
กับ
อีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่งที่วันนี้สูตร ทั้งหมดนี้นะคะ
อือฮึอืม
พุทราจีนกับถั่วลิสงนะคะ
รักษาตับอักเสบโรคเรื้อรังนานๆนะคะ
รักษาตับอักเสบ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พุทราจีนกับเปลือกถั่วลิสง
สังสารอะไรถามอาจารย์เล็กน้อย
เสริมสร้างเม็ดเลือดขาว
ใช่คนที่เป็นโรคเม็ดเลือดขาวน้อยใช้วิธีนี้จ้ะอืม
ค่ะเสริมสร้างเม็ดเลือดขาว นะคะใช้วิธีนี้ ทั้งหมดนี้ก็คือดื่มแต่น้ำนะคะ
จ้ะ
อันนี้พุทราจีนกับเกากี้
คือว่าอันนี้ทำให้นอนหลับดี
นอนหลับดี
เฉพาะเกากี้นี่จะเสริมสร้างไตแล้วก็ตับแข็งแรงแล้วก็ทำให้ตาดีด้วย
ค่ะ ตาดีด้วย
ใช่เพราะว่าอย่างที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ตับ
ค่ะ
ประสานกับตา
ใช่
ตับแข็งแรงทำให้ตาดีด้วย
ถ้าเผื่อว่าเรารู้สึกว่าตาเราไม่ค่อยดีเนี่ยเราอาจจะต้องไปตรวจตับด้วยเหมือนกันไหมคะอาจารย์ว่ามีผลกันหรือเปล่า
นะฮะ อืม มันมีผล
เพราะบางทีเราไม่ทราบอะค่ะอาจารย์
กับไม่มีผลเป็นสองอย่างเพราะว่าทางแพทย์แผนจีนเนี่ยจะต้องเข้าใจถึงยินหยางนะคะยินนี่คือไม่เข้าใจ
อ๋อ อาจจะสาเหตุอื่น ค่ะ อ๋อ
หยางนี่คือเข้าใจ
ค่ะ
บางทีตับไม่แข็งแรงเลือดลมสมดุลได้ไม่ดีแล้วก็มีพิษอยู่ในตับทำให้เราตามัวอย่างเช่นอาจารย์พูดถึงว่าตับกับตานี่มันคือประสานเป็นเส้นเดียวกันเรียกว่าเปิดจุดที่ตานะคะ
อืม ค่ะ
บางทีตับเราแข็งแรงแต่ว่าเราตามัว
อืม
แต่ว่าไม่ได้เกิดจากที่ตับบางทีเราอาจจะเพ่งสายตามาก
อ๋อ
แล้วก็ดูอะไรนานๆ
ค่ะเวลาหมดอีกแล้วค่ะอาจารย์คะยังมีเรื่องดีๆมากมายเลยนะคะของอาหารที่เป็นยาได้เราก็จะนำมาฝากท่านผู้ชมในคราวต่อๆไปค่ะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ